สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนชาวเอ่อ Socialcam อะไรอย่างงี้นะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะ ก็ยังเล่นไม่เป็น แต่ก็ลองอัดดูนะคะ ก็วันนี้ทรายมาร์กด้วยคริสตัลมาร์กนะคะ มันจะเป็นแบบว่า เนี่ย อันเนี้ย เป็นคูลอน คิว เท็น คริสตัลมาร์กแบบนี้ คือมันจะมีลักษณะเป็นแบบว่าเจลลี่แบบเนี้ยค่ะ เห็นว่าเหมือน <laughs> มันไหลอ่ะเงียบอืมเออ คือก็ต้องต้องบอกก่อนว่าทรายใช้ครั้งแรกนะ แล้วทีนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยรู้มาว่าไอ้แบบนี้มันจะดีกว่าไอ้แบบทิชชู่มาร์กนะคะ ซึ่งทรายก็อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละว่ายังไม่เคยใช้ครั้งนี้ใช้ครั้งแรกก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีกว่าหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวแล้วไม่เข้าใจว่าไอสารบำรุงจากเจลมันจะซึมเข้าผิวได้ยังไงนะคะ <laughs> ก็ลองดูนะ วันนี้ต้องมาร์กหน้าซะหน่อยเพราะว่าวันนี้นะคะจะไปออดิชั่นรอบสุดท้ายแล้วนะคะของรายการ Take Me Out เออ เราต้องสวยนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่ามาร์คครั้งแรกก็หน้าแหกเลยอะไรอย่างงี้ก็ก็ซวยไปนะคะอันนี้ต้องรอลุ้นเอานะคะว่าจะยังไง อ่ะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ให้ดูก่อน เดี๋ยวเปิดให้ดู พอดีได้มาฟรีจากงานเวิร์กช็อปคูลอนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ตะเดนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นซอง แล้วก็เป็นถาดอยู่ข้างในนะคะ ถาดพลาสติก แล้วก็มีน้ำ น้ำมาร์กนิดหน่อย ไม่เยอะนะคะ แล้วก็คือวิธีการใช้เนี่ยเขาบอกว่า เออถ้าใช้ครั้งแรกเนี่ย ไม่ควรมาเกิน ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างเอาเจลออกโดยไม่ต้องล้างหน้าซ้ำเพื่อให้สารบำรุงทำงานต่อเนื่อง คือตาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมใครครั้งแรกเราไม่ควรเกิน สิบห้า นาที ก็เลยมโนไปว่า เอ๊ะ มันแรงไปหรือเปล่า หรือว่ายังไง อืม มันไหลอยู่เรื่อยเลย <laughs> จริงๆการมาร์กหน้านี่ไม่ควรจะขยับปากหรืออะไรนะคะ มันจะไม่พอดีนะ เห็นปะ อืม เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี <laughs> นะคะ ก็ เมื่อคืนเลยจะมาร์กนอนเลยไม่กล้ามาร์กนอนนะคะ ก็เลยลองดูละกัน แล้วเดี๋ยวจะมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ มาบอกว่ามันเป็นยังไงเนาะ ไปแหละ